สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานนะครับขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเดิมนะครับ แปลงนี้มาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจาก ทางเจ้าของนะครับได้ปรับลดราคานะครับ ลดราคาลงจากเดิมนะครับลดมาอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านตาลาดหมู่ที่เจ็ดนะครับ ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับด้านนี้นะครับจะเป็นทางเข้านะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านตาลาดนะครับแปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับคือที่ดินแปลงนี้นะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับที่เรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับ หลักเขตนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับตรงไปอีกประมาณ สามสิบเมตรนะครับจะไปเห็นอีกหลักหนึ่งนะครับปัจจุบันหลักได้ล้มอยู่นะครับมีหลักโฉนดเห็นชัดเจนนะครับเสาประกบจะล้มลงนะครับ ด้านนี้นะครับตรงไปอีกสามสิบสามเมตรนะครับจะเป็นหน้ากว้างของแปลงที่ดินของเรานะครับ สามารถออกไปยังอำเภอ ตำบล โพนทองของอำเภอสีดาได้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณกิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับแปลงของเรานะครับจะมีลักษณะเด่นก็คือ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับลงมาเพียง แปดร้อยเมตรนะครับ เข้ามาในตัวหมู่บ้านนะครับบ้านตาลาดนะครับ สองร้อยหกสิบสี่ ตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ปัจจุบันหลุดจากการขายฝากแล้วนะครับโฉนดไม่ติดภาระสามารถโอนซื้อขายได้เลยนะครับ ติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับด้านหน้าทางทิศตะวันออกเป็นถนนคอนกรีตขนาดกว้าง ห้า เมตรนะครับรถยนต์สามารถสวนทางกันได้ สำหรับด้านข้างนะครับ อาจจะกันเป็นทางสาธารณะไว้นะครับ ยาว สามสิบ เมตรนะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดถนนสองด้านนะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับเป็นที่ดินที่ขาดการพัฒนาอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรนะครับสำหรับด้านท้ายก็จะ อยู่ สูงระดับเดียวกับถนนนะครับอาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักหลักเขตที่ดินกันนะครับ แปลงนี้นะครับเนื้อที่สองร้อยหกสิบสี่ตารางวานะครับ เจ้าของต้องการลดราคานะครับเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่นะครับจะเป็นในส่วนของ หลักโฉนดนะครับหลักเขตที่ดินนะครับก็จะชำรุดผุพังบ้างนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณะทั้งหมดเลยนะครับ ของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับไปจนถึงที่นาที่อยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูที่นากันนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับสำหรับ ตัวอำเภอสีดานะครับอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ สี่แยกสีดานะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็น เสาคอนกรีตนะครับอยู่ติดกับที่นานะครับ บริเวณนะฮะด้านนี้ตรงไปนะครับตรงไปด้านหน้าจะเป็น ทางเชื่อมนะครับไปยัง อบต.โพนทองนะครับซึ่งอยู่ติดกับถนนมิตรภาพนะครับ นี่ครับแปลงของเราจะเป็นที่ลักษณะแบบนี้นะครับ มาปรับปรุงนะครับมาเคลียร์ลิ่งป่านะครับหรือที่เรียกว่ามาตีป่าออกนะครับประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าพุ่มนะฮะจะมีพุ่มไม้อยู่ประมาณ สี่ ห้า พุ่ม ใช้รถนะครับมาเคลียร์ป่าออกนะครับเจ้าของรถราคา จากเดิม สี่แสนห้าหมื่น ตอนนี้เหลืออยู่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ ราคานี้เจ้าของที่ดินออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดนะครับเป็นค่าปรับปรุงนะครับ จุดสิ้นสุดจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงไปนะครับ ดูโฉนดที่ดินของเราได้นะครับ จะมีโฉนดให้ดูนะครับในคลิปนะฮะภาพถ่ายมุมสูงก็ตามที่ปรากฏนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับเป็นถนนคอนกรีตที่ สร้างได้ไม่นานนะครับเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ๆเชื่อมระหว่าง บ้านตาลาดนะครับไปยัง อบต.โพนทองนะครับของอำเภอศรีดานะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับก็จะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่นานะครับน้ำไฟนะครับสามารถดึงต่อมาได้นะครับ รัศมีไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับการไฟฟ้าจะมา ขยายเขตให้ฟรีนะครับสำหรับ ไฟฟ้าในบ้านเรือนนะครับแต่ว่าต้องมีบ้านเลขที่ด้วยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับสามารถมาดูแปลงของเราได้นะครับแปลงนี้ ขายลดราคาลงเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท เนื้อที่เกือบสามงานนะครับสองร้อยหกสิบสี่ ตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับใกล้ถนนมิตรภาพด้วย ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็จะเป็นแอดพาคินเก้าเก้าเก้านะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับพาคินก็ P A K I N เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เก้าเก้าเก้านะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ